สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พ่อมินได้มาบอกกล่าวเรื่องฤกษ์งามยามดีกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 12 ปีฉลูนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่เหมาะสำหรับทำการมงคลต่างๆนะคะ ฤกษ์ดีตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะคะ ฤกษ์ไม่ดีตั้งแต่บ่ายถึงรุ่งอรุณในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 18 นะคะ พฤศจิกายน 2564 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 12 ปีฉลูนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่เหมาะสำหรับทำการมงคลต่างๆนะคะ เป็นวันที่เทวดาห้ามฤกษ์นะคะ ห้ามทำการมงคลต่างๆนะคะ ค้าขายก็ไม่ดีนะคะ ซื้อวัวซื้อควายไม่ดีนะคะ ไปค้าขายทางบกทางเรือนะคะ ไม่ดีนะคะ ตัดเย็บเสื้อผ้าใหม่ก็ไม่ดีใส่ชุดใหม่นะคะ ซื้อชุดใหม่ไม่ดีนะคะ เจรจาถ้อยความไม่ดีนะคะ ไปหาเจ้านายไม่ดีค่ะ โชคดีตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะคะ โชคไม่ดีตั้งแต่บ่ายถึงรุ่งอรุณในวันรุ่งขึ้นนะคะ ส่วนการติดต่อธุรกิจการงานนะคะ เวลานะคะ 8:25 นาทีนะคะ ถึง 10:45 นาทีนะคะ และอีกช่วงหนึ่งนะคะ 13:16 นาทีนะคะ ถึง 15:18 นาทีนะคะ ใครต้องการฤกษ์งามยามดีก็คอมเมนต์มาหาพ่อมินได้เลยนะคะ